พร้อมแล้วไป เช็คเวลา9 โมงพอดี9 โมง ไปได้ ก็ดูสิ จุดแรกที่เราจะถึงกี่โมง โอ้โหเป้ข้างหน้านี่ เกะกะนั้นเนี่ย ด้วยความที่เราแบกกระเป๋ามา18 โลนะคะ กรุณาถนอมวรกายนะ <laughs> ไหว้พระเรียบร้อย อันนี้เราก็เดินขึ้นมา ค่อยๆไปนะ สาธุ เราจะเดินไป ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตาล ทางขึ้นอุทยาน ทำไมมีสองทางอะ <laughs> ไปทางลาบแล้วกันนะ โอเคทางนี้แล้วกัน เดินง่ายๆก่อนนะ เดี๋ยวเดินยากค่อยว่ากัน ช่วงแรก10 นาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันนะจ๊ะ ตอนนี้ขอแบก สัมภาระ18 โล ไปหา อุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตาลก่อนนะจ๊ะ ก็ ท่านกำลังเดินเข้าสู่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล แล้วทางข้างล่างมันจะโผล่ตรงไหนเนี่ย <laughs> ดีนะเราเลือกทางนี้ เขามี เลี้ยวซ้ายไปวัดขุนตาล ตรงไป โอเค <laughs> ทางก็โอเคนะคะ ค่อยๆเดิน จะว่าไป18 โลเนี่ย มันก็ ไม่ <laughs> จะว่าหนักมันก็ไม่หนักนะ แต่แค่ว่า ถ้าเรามีเป้ที่แบบ เก็บของเป้ใบเดียวครบ18โลเลยอ่ะ ก็มันจะดีมากอ่ะ แล้วเราก็ต้องซื้อ อันนี้55ลิตร มันใส่ไม่ได้ใช่ไหม ก็ บ้าเหรอผู้หญิงจะถือ65ลิตร อายุอย่างเรา เยอะเยอะ เราควรจะลดมากกว่า หรือไล่เบา อุปกรณ์การเดินป่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่วันนี้เป็น challenge เลยล่ะ18โลของฉันกับที่ดอยขุนตาลโอ้ยไปไปไป อู้โกโก้ไม่กี่นาทีนะคะก็ มาถึงแล้ว <laughs> ความชัน เขาก็มีรถบริการนะข้างล่าง คิดรอบเท่าไหร่ไม่รู้ โอเค ชันขึ้นไป <laughs> ไม่กี่นาที แต่ว่าเดินได้อยู่ ค่อยๆไป ฮึบฮึบ ขุนตาล ต้องแบกเอง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ตั้งแต่ทริป ภูสอยดาวนะคะ1 เดือน ก็มาทริปดอยขุนตาล อีก800 เมตรนะคะ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตาล ยังพูดได้อยู่ ยังแข็งแรง ไปกันต่อ โอเค
รู้สึกกระเป๋าหนักขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ไหมคะกิโลได้ชั่งไหม ไม่ชั่ง
9ประมาณ
โอเค เด็กๆเขายังแบกแค่9 โล แบกมาทำไม18 โลเนี่ย โอ้โห คิดว่าขนมก็ประมาณ2 โลแล้วค่ะ เพราะว่า จะมาปิกนิก อีก400 เมตร นี่ถ้าเขาไม่มี ปูนให้เดินยังใส่เละเทะ พอมีปูนมันก็เลยช่วยได้ เยอะ โอเค ฝนตก เอาไงดี จะใส่ rain cover อีกตัวไหมเนี่ย เป้เปียกกับเธอ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย ใส่แล้วมันร้อนไง เพราะว่าใส่เสื้อมาแล้วตัวหนึ่ง แต่ถ้าเป้มันชื้นก็ไม่ดี เราควรจะใส่อีก อีกเหรอ ลุ้นกัน มันถึงทางออกแล้วนี่ เป็นไงบ้าง rain cover เคมั้ง มันมาถึง ทางถนน ต่อไปเราจะเดินทางถนนละ โอเค ก็มีที่ให้นั่งนะ เรามาทางเดิน เท้า เราเดินมา 1,200 แล้วอะ แฮ่ 1,200 ผ่านไป อันนี้เราไปอช.อุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตาล ถ้าซ้ายมือก็เป็น แม่ทาลำพูน เราจะเดินขึ้นไป ฝนตกแล้วอะ เอาไงเอาไง ทางลาดอย่างนี้ก็ ไม่ใช่ง่ายนะคะ ไป อุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตาลรอหน่อยนะ โอ้โห เรียกว่า นับก้าวขึ้นไปเลย เหนื่อยขึ้นไป โอ้โห จะถึงกี่โมงเนี่ย โอ้ยอันนี้ทำไมมันชันจัง เฮ้ยชันมากดูดิ ดันขึ้นหน่อย ด่านเก็บค่าบริการผ่านเข้าอุทยานแห่งชาติ100 เมตรผีเสื้อบอก ใช่ไหมคะ โอเคเดินไป ก็โอเคนะ ทางสำหรับ 1,300 หรือเปล่า <laughs> ไม่มีอะไรตรงกันสักอย่างวันนี้แหละเราจะรู้ละ ว่า ระยะทางเท่าไหร่กันแน่ โดยรวมแล้วสำหรับ การแบกเป้ครั้งแรกเนี่ยแบกครั้งแรกเลย18 โลเนี่ย แล้ว มะนาวเดินได้ ก็ยังพูดได้แปลว่าไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้น เดินมาเหอะนะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เดินอยู่คนเดียวเลย คนอื่นเขาก็ อยู่ข้างหน้านะคะ เราไม่ได้เหงาอะไร ไป จ่ายค่าผ่านด่านกันก่อน ฝนตกก็สวยงี้แหละนะ มีหมอกด้วย ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ดอยขุนตาล แย่ <laughs> สบายมาก 18 โลสบายมาก อัตราค่าบริการผ่านเข้าชมอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ผู้ใหญ่ 20 นะ รถ4ล้อ 30 รถยนต์6ล้อ 100 จักรยานยนต์ 20 สถานที่กางเต็นท์ 30 ต่อวันต่อคืนนะคะ เดี๋ยวเราไป เตรียมสตังค์ อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เราเดินมาเท่าไหร่เนี่ย ห้ามนำสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ต่างถิ่นเข้า เวลาเดินรถ อ๋อ นี่มี เวลาของรถไฟด้วยนะ เดี๋ยวเตรียมเงินก่อน ของจำเป็น ตอนนี้เราก็นะคะ จ่ายค่าเข้า แล้วก็ค้าง2คืนต้องจ่ายตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
จ่ายที่ศูนย์บริการ
ค่ะ
ขอบัตรประชาชน
โอเคค่ะ จ่ายมา 20 บาทค่าผ่านทาง ต้องให้ใครฉีกหรือเปล่าคะ เดี๋ยวให้พี่ <laughs> ไปเลยเหรอคะอ๋อโอเค โอ้ ตรงนี้มีห้องอาบน้ำด้วย
ไปอาบข้างบนก็ได้
ค่ะ แค่ห้องอาบน้ำแล้วยังหมอกสวยขนาดนั้นเลยนะ ไป ใช่ไหมคะ เย่เย่ ตรงนี้มี ห้องน้ำรวมด้วย ไป นี่เลยจุดเช็คอิน ก็20 บาทก่อน จุดเช็คอินนะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราเข้าไป จ่ายค่า ค้างแรม น่ารักมาก เขามี หอถ่ายรูปให้นะคะ น่ารักจัง
จากตรงนี้ขึ้นมาบ้านพักคุณก็
โพสท่ารัวๆ เข้าไป
ลงทะเบียนเสร็จย1 200 เมตรย2 1 กิโล50 เมตรพื้นที่ท่านหม่อมราชวงศ์ฤทธิ์ปราโมชคืนนี้50 เมตรคือลานสน เสียงเพลงห้ามมาเปิดแม้ระหว่างทางต่างๆ2 ทุ่มคุณจะต้องหยุดกิจกรรมคุณต้องนอน
นี่หอถ่ายรูปนะคะ
พี่ถ่ายรูปไหมคะ
ขอบคุณค่ะ นี่เอาเลยเต็มที่ค่ะ เต็มที่ เต็มที่ค่ะ นอนเลยนอนเลย <laughs> นี่มุมถ่ายรูปเขามีนะคะ ขึ้นไปข้างบนนู่น
เธอมันเปื้อนนะ
ไม่มีอะไรให้เสียแล้ว <laughs> เพียงก้าวเดียว2จังหวัดลำปางลำพูนนะคะ คุณจะไปจังหวัดไหนว่ามา
ค่ะ
2จังหวัดเลยนะคะ2 จังหวัด
มองกล้องนะคะ1 2 3
อยู่ลำปาง ถ่ายทันเปล่า
ทานค่ะ
ลำพูน โอ้โหค่ะ
นี่ถือกล้องให้พี่ด้วย
ขอบคุณค่ะ ไปที่ชอบที่ชอบ ที่เราชอบนะคะ เราจะไปลำปางกันก็มาเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปลำพูน เห็นก็มาเช็คอินกันที่นี่เนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณแม่อย่างเราก็ได้มาแล้วกับ18โลแบกอะไรมาเนี่ย แต่ยังไม่จบนะ เพราะเราเดินมาตรงเนี้ย 1,200 เท่ากับโล2เอง เดี๋ยวไปต่ออีก2โลนะ แล้วก็ <coughs> ไปต่ออีกโล2โอ้ยตาย ไปกันต่อ ขอบคุณค่ะ นี่มีช่างภาพด้วยนะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ